สวัสดีค่ะ ออม Always ออมนะคะ คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวออมจะมาพูดถึงปลอกหมอนแบรนด์หนึ่งนะคะ ที่ออมกำลังใช้อยู่ตอนนี้นี่นะคะ เป็นปลอกหมอนผืนนี้เลย ก่อนหน้านี้นะคะ ออมไม่เคยใส่ใจเรื่องปลอกหมอนมาก่อนเลย คือออมเป็นคนที่แบบนอนหลับยากนะคะกลางคืนก็คือจะหลับไม่ค่อยสนิท ออมก็จะไปให้ความใส่ใจกับเรื่องของเตียง ความนุ่มหนาแน่นของหมอนอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แต่หลังจากที่ออมได้มาลองปลอกหมอนอันนี้นะคะ จะบอกว่าการนอนหลับของออมอะเปลี่ยนไปมากนะคะ มาแล้วเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะออมจะมาเล่าให้ฟังว่าปลอกหมอนแบรนด์นี้นะคะ มันดียังไงของยี่ห้ออะไรทำไมถึงแบบเปลี่ยนไปขนาดนั้นมันดีขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวมารู้จักกันค่ะ นี่ปลอกหมอนแบรนด์นี้นะคะ ชื่อว่าแบรนด์ Chowa ค่ะ ตั้งแต่ออมเปิดกล่องออกมาค่ะ ตัวปลอกหมอนเขาอะมันเรียบหรูสวยงาม มีความลื่นความแน่นของผ้าอะไรอย่างเงี้ยเอาแค่เรามองอะแค่รูปลักษณ์ภายนอกอะอันเนี้ยก็คือชนะไปแล้วหนึ่งนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาเป็นปลอกหมอนผ้าไหมมัลเบอรี่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือผลิตจากธรรมชาติไม่มีใยสังเคราะห์ไม่มีเคมีอะไรที่แบบมาเจือปนเลยนะคะ ซึ่งพอมันเป็นผ้าไหมแท้ค่ะ ทุกคนเวลาเราลูบเราสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความนุ่มลื่นกว่าผ้าชนิดอื่นๆนะคะ แล้วผ้าไหมมัลเบอรี่ที่เขานำมาผลิตนะคะเป็นเกรดสูงสุด หก เอ นะคะ แล้วที่ออมชอบมากเป็นพิเศษนะคะ นอกจากความหรูหราดูดีของเขาแล้วเนี่ยคือมันไม่ดูดซับเครื่องสำอางเวลาเรานอนหลับค่ะ ทุกคนอันนี้งงไหมปกติแล้วว่าออมหน้าแห้งมากใช่ป่ะแล้วทีนี้พอเวลาทาครีมอะค่ะออมก็จะชอบทาแบบโบกๆหนาๆเยิ้มๆทุกครั้งนะคะ ที่ออมยังนอนแบบปลอกหมอนใบเดิมอะค่ะเป็นผ้าทั่วๆไปที่มันแถมมากับตอนที่เราซื้อชุดผ้าปูที่นอนอะนะตอนกลางคืนเนี่ยเราโบกครีมหน้าเมือกขนาดไหนนะคะ ตื่นเช้ามาก็คือหน้าแห้งเหมือนเดิมจ้ะแต่หลังจากที่เปลี่ยนมาใช้ปลอกหมอนอันนี้นะคะ ตื่นมาคือแบบหน้าเมือกยังไงก็เมือกอย่างนั้นนะเออออมก็แปลกใจทั้งๆที่มันเป็นผ้าเข้าใจปะแต่ผ้าเนี้ยค่ะ มันไม่ดูดซับมันไม่เสียดสีอะไรที่ทำให้ skincare ของเราอะมันหลุดเลอะแล้วหายไปจากผิวเราอะค่ะ และอีกเรื่องนะคะที่สำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของผมค่ะออมอะผมเสียมากขนาดหวีทั้งหัวแล้วนะ มันยังไม่เรียบเลยอะแต่ปลอกหมอนอันเนี้ยมันช่วยให้เวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วอะค่ะ ผมเราอะจะยังเป็นทรงดูดีอยู่นะคะ ไม่ชี้ฟูไม่อีเพิงอะคือออมก็ไม่รู้จะพูดยังไงให้ทุกคนแบบเข้าใจสัมผัสอันนี้อะมันดูเหมือนอวยมากเลยนะ แต่ว่าออมอยากให้ทุกคนอะลองลองมาจับจริงๆอะว่ามันแบบ มันนุ่มอ่ะอ่ะและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขาก็คือเขาควบคุมอุณหภูมิได้ดีมากนะคะ เวลานอนแล้วมันแบบเหงื่อไม่ออกไม่ร้อนอ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงที่ใส่ปลอกหมอนนะคะ ตรงนี้เขาเป็นซิปรูดแบบรูดสุดปิดเก็บชิดสนิทนะคะ ก็ไว้สำหรับป้องกันพวกฝุ่นละออง ยิ่งออมอย่างเงี้ยเลี้ยงแมวสองตัวนะคะ กลางคืนก็คือน้องแมววิ่งปุ๊บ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 ตรงเนี้ยเขาก็จะช่วยป้องกันไม่ให้พวกเศษฝุ่นผงละออง หรือว่าขนน้องหมาน้องแมวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยเข้าไปฝังตัวอยู่ในหมอนของเรานะคะอืมก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่แบบเป็นภูมิแพ้อยู่หรือว่าผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างงี้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวออมจะมาสรุปให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ออมได้ใช้ปลอกหมอนแบรนด์ Chowa แล้วเนี่ยออมมาได้ลองใช้มาประมาณ สอง อาทิตย์แล้วนะคะ จะบอกว่าการนอนของออมอะเปลี่ยนไปจริงๆ นอนหลับง่ายขึ้น ช่วงกลางดึกเนี่ยหลับได้สนิทมากขึ้น นอนแล้วแบบหัวไม่ร้อนนะคะ แบบเหงื่อไม่ออก skincare ที่เราทาบวกลงไปยังติดผิวนะคะ ไม่ติดหมอน แล้วพอร่างกายเราได้พักผ่อนนะคะ ได้หลับเต็มอิ่มมากขึ้นน่ะ ตื่นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ fresh นะคะ สดใส หน้าก็ไม่ยับไม่หมอง ผมก็แบบไม่ชี้ฟูอะไรอย่างเงี้ย เออ ปลอกหมอนเนี่ยก็เลยเป็นอีกเรื่องนึงที่ออมหันมาให้ความสำคัญมากขึ้นนะคะ ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ เดี๋ยวออมจะขึ้น contact เขาไว้ให้นะคะ ว่าสามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง เออ แล้วเท่าที่ออมเห็นนะเขามีหลายสีนะคะ อันเนี้ยที่ออมมีก็คือเป็นสีชมพูนะคะ แล้วออมเห็นว่าเขามีสีขาว สีเบจอีกนะ อันเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกดูได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบสีไม่เหมือนกัน ก็เลือกให้เหมาะกับชุดผ้าปูที่นอน หรือว่าห้องนอนของเราเองก็ได้นะคะ อ่าหมูกรอบอย่าเพิ่งเล่นกันนะลูก โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ออมด้วยนะคะ ไว้เดี๋ยวถ้าเกิดออมเจออะไรดีๆ ได้ลองใช้สินค้าอะไรปังๆอีกนะคะ เดี๋ยวออมจะได้มาทำคลิปรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันอีกนะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ